ไปซื้อป่ะท่าน
นั่นนะอุ้ยไม่ต้องไปทำงานช่วยเขาลูก ไม่ต้องงานช่วยเขาเออปวดปวดปวด ดูพี่ไอกินส้มที่ไหนกินมะยมเนี่ยส้มมะยมเนี่ย อีเกลือซ้อมแล้วโอ้ขอลูกชิ้นนั่งมา
มันสม
โอ้ยพี่ไอบอกอีกทีสิหมดแล้ว
หมดแล้ว
ขอลูกชิ้นนั่นพี่ไอ
ใช่เขาตัดใหม่ เขาจุดสามมันนาน
ไอกินส้มมะยม กินส้มมะยมมะยมมะยมพี่วิต้า นะคะ นี่
เฮ้ยดู
นั่นแต่พี่ไออื เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยว
อีเบน
เอาเมื่อกี้มันคือ เห็นไหมแม่ บางหันคืออยู่นี่
แล้วไปคลองน้ำครับ แล้วไปคลองน้ำ
ตัวว่าบางเบนไปอยู่อีแสกแล้ว
ซ้อมลำนะคะซ้อมลำเรื่องใหม่ตอนเย็นๆนะคะพี่น้อง ซ้อมลำซ้อมลำ
จ้าสาซื้อมาจากไหนล่ะ
หัวหน้าซ้อมลำ
ติดคอ แมว
ไอเบนเวลาไป อาบน้ำกับอาบ
นี่ว่าสิมาวัด
บุรีไอ้ายบ่นี่
สบายสามครับ
ไอ้ายโดนยี่ลีเตี่ย
ขายเป็นเป้าผมมัน
เป้าผมพร้อมเตี่ย เออ
คน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยพอ น้องเบตันก็มาซ้อมรำกับหมู่เลยเนี่ย
เปลี่ยนมาแม่
เร็ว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  เร็ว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  อ่ะนั่งนั่งดีๆนั่งไม่ต้องขึ้น ประเทศไทยก่อนประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เหนื่อยมากเลย นั่น นั่ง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  มันจะตก โอ้โอ้โอ้นั่ง
เอาเราไปของน้ำไม่แม่นติ เอาว่าเจ็บความ
โอ้ยตาตา ตา ตาโอ้ยโอ้ยโอ้ยจับมือศิลปิน จับมือศิลปินชอบ มันจะตกนะลูกมันจะตก ดูพี่ไอดิดูพี่ไอกินอะไรกินอะไรดูพี่ไอกินอะไรน่ากินจัง
ไปกินกับพี่อายไป
พี่ไอกินอะไรเนี่ยกินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวกับปลาหมึกเอาข้าวเหนียวใส่ปากไอ้นี่ไปกินกับพี่ไอไป ไปกินกับพี่ไอไปลงไป
ลำไยค่ะ
โอ้ยเก่าขามเลย อ่ะ พี่ไอเอาข้าวใส่ปากให้น้องหน่อยเร็วนี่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 
เอาจะเครื่องหนึ่งมันในห้องเบลนะเอาเครื่อง
เอาข้าวใส่ปากให้น้องหน่อยเร็วๆ เอาให้พี่ไอเอาใส่ปากให้เดี๋ยวให้น้องป้อนน้อง อู้ หิวหิวหิว หิวเหมือนพี่ไอเลย
เบนเบิร์ดล่ะเด้อ
<laughs> หิวเข่าวบัดนี้กินข้าวกับปลาหมึกก็แซ่บหลายบัดนี้ พี่อายกินกับน้องเนี่ย ป้อนเนี่ยป้อนเนี่ยให้หิวเข่าว
บอกใส่กันคือสิเหม็นดีว่ะ
ชื่อว่าสัน
นั่นนะอุ้ยไม่ต้องไปทำงานช่วยเขาลูก ไม่ต้องงานช่วยเขาเอออ้วนอ้วน ดูพี่อายกินส้มที่ไหนกินมะยมเนี่ยส้มมะยมเนี่ย อีเกลือซ้อมแล้วโอ้ขอลูกชิ้นนั่งมา
มันสม
โอ้ยพี่อายบอกอีกทีสิหมดแล้ว
หมดแล้ว
ขอลูกชิ้นน้ำพี่อาย
ไม่ใช่เขาตัดใหม่ 2.3มันนาน
อายกินส้มมะยม กินส้มมะยมมะยมมะยมพี่วิต้า นะคะ นี่
เฮ้ยดู
นั่นแต่พี่อายอือ เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยว
อีเบน
เอาเมื่อกี้มันคือ เออไหมแม่ บางหันคืออยู่นี่
แล้วไปคลองน้ำครับ แล้วไปคลองน้ำแล้ว
ตัวว่าบักเบนไปอยู่อีแซกล่ำ
ซ้อมลำนะคะซ้อมลำเรื่องใหม่ตอนเย็นๆนะคะพี่น้อง ซ้อมลำซ้อมลำ
จ้าสาซื้อมาจะใส่เหรอ
หัวหน้าซ้อมลำ
ติดคอ แมว
ไอเบนเวลาไป อาบน้ำกับอาบ
นี่ว่าสิมาวัดมันมาแต่บ่าย
บุรีไอ้ายบ่นี่
3บ่าย
ไอ้ายโดนยี่ลีเตี่ย
หายเป็นเป้าผมมัน40 นาที
เป้าผมพร้อมเตี่ย เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยพอ น้องเบตันก็มาซ้อมลำกับหมู่เลยเนี่ย
เปลี่ยนมาแม่
เร็ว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  เร็ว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  อ่ะนั่งนั่งดีๆนั่งไม่ต้องขึ้น